สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจ Facebook อยู่ผมธงชัยสาวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวV2ครับจะพามา ดูงาน แห่พัดยศ
โอ้ชนเขา เคยเห็นอีกแล้ว
จัดอลังการมากครับพี่น้องโอ้ โอ้ อยู่กับยูทูบเบอร์อีกแล้ว มานานยัง
มาเมื่อกี้
นี่นะ
มานานยัง อยู่กับหมู
นะ เอาแล้วทีนี้เอา <laughs> ไกลทายไกลถึงโอ้ดูรถด้วยเด้อ
ถ่ายทุกคนเอา
บรรยากาศก็ไม่ค่อยตื่นใจนี่
ดีแล้วไม่ร้อน
แม่น้ำผึ้งก็มา โอ้โหนี่ รวม ยูทูบเบอร์ครับ
ดูเลยนี่
<laughs> อันนี้ช่องแวนแวน แวนแวนพาม่วน <laughs> โอ้ช้างนี่กี่เชือกนี่
เก้า
เก้าเชือก หมดแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นสายแดน นู่ติดขัดแล้วพี่น้อง ตกกันนี่ฝน
มานานแล้วนี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนี่
คิดว่ามานอนกับพี่นายแล้วอยู่จนถึง
ก็กลับไปแล้วกลับไปบ้านก่อน น้ำใหม่
ฝั่งนู้นนะคนเยอะ
ดูสถานการณ์ตอนนี้ก็หนวด นู่นไปนู่นแล้วนู่น โอ้จราจรติดขัด นางรำก็มา ช้างครับช้างนี่นางรำ เป็นสีช้าง ตอนนี้ก็รถแค่ขบวนก็กำลังมาถึง นู่ ช้างกินน้อยอ่ะ มันก็แห่ขันหมากเลยนะ ยายไม่ไปรำรถแห่ยาย ฮะ <laughs> ดูสถานการณ์วันนี้ เออฮะไม่ก็เดินตามตะบุตันเลย เป็นไงล่ะ <laughs> อย่าอยู่ไกลเด้ออันตราย โอ้ใครนี่ โอ้สวัสดีครับจุงกะละลาน
โอ้เขา
จุงกะละลาน
กับแม่แอนนามา
นู
ตั้งแต่ดูลิเกด้วยกันเมื่อคืนเออใช่
แต่เมื่อคืน
นี่
ได้เห็นไปนั่งหน้าเซเว่น
เออใช่นั่นแหละสวัสดีครับอาจารย์นั่นแหละว่าเนี่ยไปกับเขาไหมนี่
นะ
ใส่เมื่อคืนไปแวะตรงไหน
ไม่ได้เวเลย
กำลังเป็นข่าวด้วย
นู
นี่เขาเอาอันนั้นไปบังหน้าเอาไปนะเอา ลิเกกับพี่นั้นน่ะบังหน้า ใช่ไหมเอากับพี่วินัยเป็นเอาพี่วินัยไปบังหน้าจะได้ไปกับแม่แอนนา
นู
เมื่อกี้แม่แอนนาบอกว่าอู้รับฝีมือสุดยอด
นู <laughs> อลังการเลยวะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ไหม
ไม่เลย
โอเคครับรอด
รถไป <laughs> โอ้ สาวบ้านนี้เยอะจัง โอ้ คืองามได้สาวบ้านนี้นะโอ้ไปไหนนี่ ไปไซนี่ไม่ไปเต้นรถแห่กันบอก
คนหนึ่งเลยบอกว่าเรามองไม่เห็น
ไม่เต้นรถแห่กันนี่ นู่ อันนี้ขวัญใจรถแห่ครับ โอ้ขบวนยาวนะได้รอชม คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ